งานวิ่งเทรลเกาะช้างจังหวัดตราดนั้นเป็นงานใหญ่ค่ะจัดขึ้นเป็นปีที่ 7 แล้ว ประกาศเปิดรับสมัครมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะคะนักวิ่งก็สามารถเลือกได้หลายระยะมี 5 ระยะด้วยกัน ไกลสุดจะมีค่าสมัคร 5,400 บาท สั้นสุดราคา 800 บาท งานนี้จัด 2 วันและกำลังจะมีขึ้นวันพรุ่งนี้วันแรก แต่ว่าเพจผู้จัดงานที่ใช้ชื่อว่า Ultra Trail เกาะช้างเพิ่งจะมาแจ้งยกเลิกการจัดงานเอาวันนี้ ส่วนเรื่องการจะจ่ายค่าชดเชยสิทธิประโยชน์ต่างๆ บอกว่าจะแจ้งให้ทราบภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ทำให้คนที่สมัครวิ่งในงานนี้ออกมาตำหนิเป็นจำนวนมาก เพราะว่าหลายคนเดินทางไปถึงสถานที่จัดงานแล้วค่ะ การประกาศยกเลิกงานแบบกระทันหันทำให้มีคนเข้ามาแสดงความเห็นเป็นจำนวนมากนะคะ คือบางคนก็โพสต์ข้อความบอกว่าขึ้นเครื่องบินมาแล้วเตรียมจะมาวิ่ง แล้วผู้จัดงานเพิ่งจะมาแจ้งวันนี้ บางคนโพสต์ภาพบอกว่ากำลังเดินทางมาวันนี้ ผู้ร่วมกิจกรรมบางคนไปถึงที่นั่นแล้วด้วยไปรับเสื้อแล้ว สุดท้ายกลับไม่ได้วิ่งค่ะ
อีกด้านหนึ่งครับทีมผู้จัดงานแล้วก็ชาวบ้านบางส่วนเดิมเนี่ยเขาตั้งใจตั้งร้านกางเต็นท์กันแล้วบางคนเข้ามารับเสื้อแล้วก็ต้องกลับไปครับคนที่เตรียมของมาขายก็ต้องเก็บข้าวเก็บของไปจุดนี้เนี่ยอยู่ที่บริเวณโรงเรียนวัดสลักเพชรตำบลเกาะช้างใต้นะครับเดิมกำหนดให้เป็นจุดอำนวยการครับ หนึ่งในผู้โพสต์ข้อความใน Facebook เชิงตำหนิคนในพื้นที่นะครับก็คือหนึ่งในผู้ที่ร่วมจัดงานครับบอกว่าที่ต้องยกเลิกไปเพราะขอใช้เส้นทางแล้วก็ต้องเสียเงินหลักพัน นอกจากนี้เวลาไปเช่าจุดกางเต็นท์กับชาวบ้านก็ถูกคิดเงินเพิ่มจากปีที่แล้วครับที่สำคัญนะครับผู้โพสต์ยังพาดพิงถึงหน่วยงานหนึ่งครับอ้างว่าถูกนัดไปนอกสถานที่แล้วก็เรียกเก็บเงินหลักแสนบาทพอเขาไม่จ่ายก็ถูกปักป้ายห้ามเข้าพื้นที่ครับ ผู้จัดงานเนี่ยบอกว่าสาเหตุที่ต้องยกเลิกงานเพราะถูกห้ามใช้เส้นทางบางส่วนซึ่งขอไปนานกว่า2เดือนแล้วนะครับแต่เพิ่งมีป้ายห้ามเข้าทั้งที่ปีก่อนหน้านี้เขายังใช้เส้นทางนี้ได้ต่อมามีการเปลี่ยนเส้นทางแล้วครับแต่กลับถูกตัดริบบิ้นที่เขาเอาไปผูกไว้ ก็เลยตัดสินใจยกเลิกงานนี้เพราะกลัวว่านักวิ่งจะได้รับอันตราย นอกจากนี้ผู้จัดยังขอโทษผู้ที่เสียค่าใช้จ่ายสมัครเข้ามาแล้วก็ร่วมงานงานนี้นะครับซึ่งจะพิจารณาชดเชยเป็นรายบุคคล
ติดป้ายจราจรก็เห็นเมื่อวานแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อุทยานที่ขับ ผ่านไปผ่านมาตลอดเวลาในช่วงที่เรากำลังเตรียมการอยู่แล้วก็ไม่ได้มีใครเดินเข้ามาแจ้งว่าเอ้ยเส้นทางนี้นะเข้าเขตอุทยานซึ่ง ไอตัวที่เป็นถนนนะคะก็เราได้มีการหนังสืออนุญาตจากทางอบจ.ว่า ให้อนุญาตให้วิ่งเส้นทางนี้เส้นทางนี้เรียบร้อยแล้วส่วนอื่นๆก็คือเราได้มีการชี้แจงในที่ประชุมแล้วว่าเราไม่เข้าส่วนของอุทยานซึ่ง มันไม่มีใครทราบว่าตรงไหนมันคือพื้นที่เปราะบางอุทยานแต่ที่เท่าที่ได้รับชี้แจงมาคือ ตรงพื้นที่เปราะบางที่อุทยานหมายถึงคือถนน ที่ไปยุทธนาวีกับถนนที่ไปหาดไม้แฉกที่เป็นของเอกชนนะ ซึ่งเราก็ไม่ทราบเพราะว่ามันเป็นถนนและมันก็เคยจัดวิ่งตรงนี้ทุกๆปีอยู่แล้ว ค่ะปีที่แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ก็วิ่งเส้นทางนั้นกัน
ตรวจสอบฝั่งอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างนะคะหัวหน้าอุทยานลงนามในประกาศอุทยานตั้งแต่วันที่ 10 มกราคมเรื่องการห้ามใช้พื้นที่บางเส้นทางเพราะเป็นพื้นที่เปราะบางทางธรรมชาติซึ่งบางเส้นทางในระยะ 70 กิโลเมตร 100 กิโลเมตรอยู่ในเขตอุทยานเป็นจุดที่มีพืชหายากเป็นพื้นที่เปราะบางก็เลยไม่อนุญาตให้ทำกิจกรรมในพื้นที่และยืนยันว่าไม่เคยสั่งให้ยกเลิกการจัดงานค่ะเพียงแต่ห้ามเข้าบางพื้นที่และบอกว่าผู้จัดเป็นคนตัดสินใจยกเลิกเองซึ่งทางอุทยานก็ไปแจ้งความหมิ่นประมาทไว้แล้วเมื่อวานค่ะ
เขตอุทยานในเขตอุทยานก็คือมันเป็นป่านะครับ อย่างที่ว่าผมดูในกำหนดการเนี่ยปล่อยวิ่งตี 2ตี 3เนี่ยช่วงแถวหวายแฉกนะฮะก็คือเป็นป่าลุ่มน้ำชั้น 1A แล้วก็สัตว์ป่าก็เยอะงูก็ชุกชุมงูจงอางก็เยอะมากผมบอกเฮ้ยมันไม่ได้นะ
ครับ
ถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดมีปัญหาปุ๊บเนี่ยงูไปฉก นักวิ่งหรือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติขึ้นมาเนี่ย คนที่เดือดร้อนก็คือผมหัวหน้าอุทยานใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ผมบอกว่ามันไม่ได้นะ เขาก็ยืนยันว่าเขาจะจัดเขาจะวิ่ง
ครับ
ถ้าอย่างนั้นถ้าพี่ก็บอกว่าเราก็บอกว่าถ้าวิ่งปุ๊บผมจับนะถ้าในเขตอุทยานนะผมจับเลย
อ้าวเหรอ
เขาเปรียบเทียบปรับตามมาตรา 20
ส่วนเรื่องที่ผู้จัดอ้างยกเลิกเพราะถูกห้ามไม่ให้ใช้บางเส้นทางนั้นก็มีผู้ใช้ Facebook บางส่วนตั้งข้อสังเกตนะครับว่าอุทยานเขาปักประกาศว่าห้ามเข้าไปตั้งแต่วันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมาทำไมเพิ่งแจ้งยกเลิกวันนี้และที่ผ่านมาเพจจัดงานก็มีความเคลื่อนไหวตลอดไม่มีทีท่าเลยว่าจะยกเลิกงานนี้ ส่วนประเด็นที่ผู้จัดบางคนโพสต์เชิงตำหนิชาวบ้านนะครับ ก็มีความเคลื่อนไหวมาจากฝั่งของนายกเทศมนตรีตำบลเกาะช้างใต้ครับที่เห็นว่าเรื่องนี้
งานวิ่งในพื้นที่เกาะช้างใต้ เมื่อเช้าที่ผ่านมา
สร้างความเสียหายให้กับชาวบ้านแล้วก็กระทบภาพลักษณ์ของเกาะช้างทั้งที่ชาวบ้านช่วยด้วยความเต็มใจเดิมเนี่ยหวังว่างานนี้จะสร้างเงินหมุนเวียนให้กับชุมชนแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจครับแต่สุดท้ายกลับถูกตำหนิ
ก็เลยได้คุยกับทาง ผู้จัดนะครับว่าถ้าเห็นชุมชนเรามันไม่ดีหรือแย่ขนาดนั้น คุณก็อย่ามาจัดในพื้นที่เลย นะครับ แล้วก็ที่จัดมา6 ปีทำไมจัดได้นะครับ ก็ได้ประโยชน์จากชุมชนมา6 ครั้งนะครับ แต่ครั้งนี้เป็นการโพสต์ที่ น่าเกลียดนะครับ คือรับไม่ได้เลย ทั้งผมเองแล้วก็คนในชุมชน
กลายเป็นเรื่องความเสียหายที่อาจจะต้องมาจับเข่าคุยนะคะ นายกเทศมนตรีตำบลเกาะช้างใต้ไปแจ้งความหมิ่นประมาทที่สภ.เกาะช้าง และอนาคตจะจัดงานนี้ได้หรือไม่ เดี๋ยวต้องว่ากัน แต่เบื้องต้นบอกว่าจะไม่ให้บริษัทนี้จัดงานอีก ยังฝากไปยังนักวิ่งด้วย บอกว่าการยกเลิกงานนั้นย้ำว่าเป็นการตัดสินใจจากฝั่งผู้จัดงานไม่ใช่ชุมชนค่ะ